เคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องสงกรานต์ Channel นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วตอนนี้เราก็เริ่มกันเลย วันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนชื่อเลยครับ นี่เปลี่ยนชื่อเท่ๆแบบนี้นะครับแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับ แบบผมเนี่ย เนี่ยนะชื่อแบบผมเนี่ยนะ โอเคนะ อย่างแรกแล้วก็ต้องโหลดแอปอันนี้มาก่อนเลย อันนี้นะครับ แอปสัญลักษณ์พิเศษนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้กันนะครับ ไปหนึ่ง แล้วก็ให้เรากดไปที่สร้างสัญลักษณ์ สร้างสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ครับ กดเข้าไปเลย
Hi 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 Q Q Q Hi.
โอ้ เมื่อกี้ น่าจะไม่เห็นหรือเปล่า ไม่รู้ โอเคนะ แล้วก็พิมพ์เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เป็นนะ แล้วก็พิมพ์เป็นชื่ออะไร ผมจะ อันนี้มันชื่ออะไรเลยนะ KRK นะ แล้วถ้าจะเป็นแบบเลยว่าจุดแบบว่า is จุดไปนะ ถ้าเรากดไปตรงนี้ คอมมาร้อนนะวะ ในคอมมาร้อนนะครับ ตรงนี้ กดตรงนี้นะ กดเข้าไป ให้เรากดคำว่า เส้นนะ เส้น เส้น เส้นอยู่ไหนวะ นี่จะละอันนี้นะครับ กดเส้นแล้วครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้น นี่เราก็จะเจอเส้น ทุกคนจะเอาเส้นแบบไหนก็ได้ เอาเส้นแบบนี้ แล้วก็จะเอากดทางขวานะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นตาปอเลยนะครับ นะ ตาปอน ทุกคนอาจจะสงสัยนะ ทำไมแป้นพิมพ์เป็นแบบนี้ ไม่รู้ เอาสระอาอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ โอ้โห ไม่ต้องหาเลย โอ้โห ว่าจะเจอ อันนี้จะละ ปอนะ ปอนะ ปอน ออ่างไงวะ ออ่างอะไรวะ แป๊บนึงนะ หาก่อน เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะ แป๊บนึง โอเคนะก็ได้นะนี่ตาปอนนะครับ และให้เรากดคำไอ้ตรงนี้นะครับนี่กดไปนะครับ แล้วก็กดที่สำเนานะ กดแต่ผมไม่กดนะทุกคนก็กดไป ทุกคนก็เข้ามา ทุกคนกดไปสำเนาโอเค แล้วก็เข้ามาที่เกมเลย โอเคนั้นแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ กดไป ทุกคนกดไปที่แต่งตัวแล้วครับ แต่ผมตั้งมาแล้วนะ อันนี้ ทุกคนก็กดไปตรงที่แบบเปลี่ยนชื่อนะแต่ผมไม่กดเพราะว่าแบบเปลี่ยนชื่อไม่มี ทุกคนก็ ชื่อเล่นนะ แล้วก็กดค้างเลย ค้างไว้สักพัก แล้วก็กดวาง นะไปนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วคนก็กดเรียบร้อยไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นนะครับ เป็นไง วิธีโอโคตรตึง ถ้าใครชอบให้ผมทำ แบบนี้ก็ อะไรวะเอ้ยอยู่ตรงอ๋อ อยู่ตอนไหนเอ้ย ถ้าใครชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์นะครับจะได้ไม่ได้มาคลิปใหม่ๆนะครับถ้า ไม่ ไอคลิปปิดคลิปก็ไปเดี๋ยวลืมผมลืม ไม่ได้ทำช่องนั้น โอเคงั้นก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย กด subscribe ผมด้วย